ฮัลโหล 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ Channel V Swag อีกแล้วนะคะทุกคนก็อาจจะเสื้อยับนิดนึงนะช่างมันเถอะเนาะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำตามคำขอนะคะ หรืออันที่จริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจจะทำอยู่แล้ว แต่ไม่ได้ทำสักทีก็คือมารีวิวอัลบั้มของอัลบั้มทุกอย่างนะคะ ที่เป็นของ BTS หรือบังทันนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเยอะมากสามารถทำท่านี้ได้นะคะทุกคน ในตอนนี้เนี่ยมีประมาณ 36 บั้มนะคะ ก็คือไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าแพทย์ยังติ่งบังทันได้ไม่นานมาก ถ้าเกิดแพทติ่งสัก 3 ปีเนี่ย น่าจะรุนแรงกว่านี้นะ แต่ปรากฏว่ายังไม่ถึง 3 ปีว่ะทุกคนประมาณ 2 ปี เพิ่ง 2 ปีนะ แล้วก็ตอนนี้มี 36 แต่ในอีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะมีเพิ่มมาอีกประมาณ 7 อัลบั้มเกือบ 10 อัลบั้มพอ pre ไว้นะคะ มีทั้งของเก่าของใหม่ของล่าสุดก็กำลังจะมา ก็เดี๋ยวมาดูของที่อยู่ตรงนี้ก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวแพทขอเอาจากของที่อายุมันนานสุด หมายถึงว่าสินค้าอันนั้นอะออกขายมานานแล้วนะคะ ก็คืออัลบั้มนี้นะคะก็คือเป็นฮาวายางยอนฮาวานะคะ ช่วง I Need You นะคะ PT นะคะ part 1 part 1นะคะ แล้วก็ฮาวายางยอนฮาวา part 2นะคะ แพทซื้อเป็นสีอ่อนกับสีเข้ม ก็ part 2จะเป็นช่วงเพลง Run นะคะ ขาดอีก 2 บั้มสำหรับ part นี้ก็จะครบเซตนะคะ ต้องรออนาคตนิดนึงเนาะ และต่อมานะคะเป็น School Love Affair นะคะ เป็นช่วงเพลง Boy in Love นั่นแหละ คืออันนี้นะคะทุกคน ก็มี และต่อมาก็จะเป็นอัลบั้ม Wings นะคะ อัลบั้ม Wings เนี่ยมีทั้งหมด 4 เวอร์ แต่แพทมี 3 เวอร์เนาะ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่ซื้อ 4 เป็นอะไรของเรา มีเวอร์ มันจะมี WING แพทขาดเวอร์ N นะคะ แล้วก็กำลังจะซื้อเนาะ เดี๋ยวของพวกนี้มันไม่ต้องรีบเนาะทุกคน มีเงินไหวซื้อแค่ไหนก็ซื้อแค่นั้น เพราะของพวกนี้มันมีตลอดนะ เลยอยากจะบอกทุกคนว่าอย่ารีบเพราะอะไรบางคนอะซีเรียสบางคนเห็นคนอื่น pre แบบออกสี่ทุกคนก็ pre สี่อันนั้นก็ปล่อยให้เขา pre สี่ไป แต่เงินเราไหวแค่บั้มสองบั้มเราก็ซื้อแค่สองบั้มก่อนและ อีกที่เหลือเราเก็บเงินรอไปก่อน แล้วพอของพร้อมส่งมาของอะไรมาเนี่ย มันจะเยอะมากทุกคนสามารถเอาไปซื้อย้อนหลังได้ คืออัลบั้มเป็นสิ่งที่มันออกมาเรื่อยๆ อัลบั้ม comeback แต่ละ comeback นะ ใช้คำว่า comeback แต่ละ comeback ดีกว่า เพราะว่าสำหรับของบางอย่างของ Big Hit เนี่ยมันปล่อยมาครั้งเดียวแล้วไม่ปล่อยอีกเลย เลยจะใช้คำว่าอัลบั้ม comeback นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น You Never Walk Alone นะคะ ก็มี2เวอร์แพทจะบอกว่าไอ้2อันเนี้ยเนี่ยแหละ เป็นของบังทันอันแรกที่แพทมีเว้ย ที่เหลือซื้อตามหลังหมดเลย เพราะว่าแพทอะติ่งบังทันช่วงเพลง Not Today กับ Spring Day ก็คือติ่งตอนปี 60 ติ่งได้ไม่นานแพทก็กดบัตรคอนแล้วก็ไปดูคอนครั้งแรกเลย ก็คือเป็นคนที่ทำอะไรฉุกละหุกไปนิดนึง นั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ พี่สาวซื้อมาให้เป็นพี่ที่เป็นญาตินะคะ เป็นญาติแบบคนรู้จักกันนะคะ ซื้อมาให้ตอนพี่เขาไปทำงานที่เกาหลีนะคะ พี่เขาอยู่เกาเนาะ ก็คือซื้อเป็นอันนี้มาให้นะคะ เรารู้สึกว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นของเวอร์ชันญี่ปุ่นนะคะ เพราะตามข่าวอยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเวอร์ญี่ปุ่นเนาะเวอร์ Japan เนาะ แล้วต่อมานะคะก็จะเป็น อัลบั้มอันนี้ก่อนขอไล่ไปเรื่อยๆ เพราะว่า มันหนักนะทุกคน อัลบั้ม Love Yourself Answer นะคะ ก็เขาปล่อยมา4เวอร์ใช่ไหมก็ซื้อครบ4แต่ว่าซื้อเกินมาอันนึงมาแกะแล้วได้การ์ดแทฮยองนะคะ เคยทำคลิปไปแล้ว ก็มีอีก4อัลบั้มตรงนี้นะคะ จะเอ้ย5อัลบั้มนะคะ จะบอกว่าหนักหนักเนี่ย5อัลบั้มนี้ ต่อมานะคะอีก5อัลบั้มก็คือจะเป็นช่วง Fake Love นะคะ Love Yourself Tear นะคะ แพทก็มี5อัลบั้ม อย่างที่บอกแพท pre มาก่อน4อัลบั้ม แล้วเหมือนแพทซื้อมาแกะการ์ดเล่นๆเพิ่มอีก1อัลบั้มเลยกลายเป็น5อัลบั้มนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็น Love Yourself เหมือนกันเนอะช่วงเพลง DNA นะคะ ก็คือ Love Yourself มีเวอร์ LOVE นะคะ แพทมี5เวอร์ มันมี4แต่แพทซื้อมาแกะเล่นอีกเวอร์หนึ่งเลยกลายเป็น5เวอร์นะคะทุกคน ก็คือเซ็ตพวกนี้5เวอร์ตลอดไม่รู้เป็นอะไร แกะแล้วก็ไม่ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ มาต่อกันที่ ของที่ไม่ใช่อัลบั้มบ้างแต่เป็นของ Official เหมือนกันนะคะ ก็จะมีเป็น Happy Ever After นะคะ ของนี้ได้มาประมาณ2เดือนกว่าๆ3เดือนแล้วนะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วต่อมานะคะก็จะเป็น ล่าสุดสดๆร้อนๆนะคะ ก็คือ เป็น DVD Love Yourself นะคะที่โซลนั่นเองนะคะ ก็ซื้อมาเหมือนกันเนาะ เรารู้สึกว่าไอ้ Happy Ever After น่าจะเป็น meeting นะคะอะไรอย่างงี้คล้ายๆ meet เนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็น DVD นะคะ คอนของ Epilogue เมื่อปี 2016 ปี 59 แพทยังไม่ได้ติ่งบังทัน แพทเลยไปซื้อย้อนหลังมาแบบ ไปหาคนปล่อยอ่ะ คือติ่งไม่ทันจริงๆเลยต้องซื้อปล่อยมา ก็ได้ของที่สภาพดีมากทุกคนก็ได้มาจับจองอีกแล้ว ชอบมากเลยอะไรที่เป็นบังทันเนี่ยทุกคนเหมือนบ้านมันจะโค่นขอตั้งโต๊ะเหมือนเดิมเดี๋ยว พังของพวกนี้ต้องห้ามรุนแรงอะ ต่อมานะคะก็จะเป็นMemories BTS Memory ปี 2016 ค่ะก็คือ หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ อุ้ยชิตมันหกใส่หน้า นี่นะคะทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็น DVD The Wings Tour 2017 BTS Live Trilogy Episode 3 in Seoul นะคะก็คือ อันนี้ค่ะ อันล่าสุดก็คือที่แพทแกะไปเมื่อไม่กี่วันใช่ไหมแต่อันนี้คืออันปีที่แล้ว ก็ซื้อมาเนาะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Summer Package ปี 2018 นะคะปีล่าสุดที่ผ่านมานะคะก็จะบอกว่าใหญ่อลังการมากเลยนะคะซื้อมารวมๆ 2,000 ก็นั่นแหละใหญ่ จริงๆแล้วของที่เอามาโชว์เนี่ยตอนนี้เนี่ย มันราคาเนี่ยเสี่ยงไป 2,000 มากบางชิ้นคือเกิน 2,000 ไปแล้วนะห้ามบอกแม่นะทุกคนล้อเล่นแม่เรารู้แม่ต้องต่อมานะคะเราจะรีวิวอันให้ดูนะคะก็คือไม่ใช่รีวิว คือเป็น concept book ค่ะทุกคนตอนนั้นก็ติ่งบังทันได้ไม่นานนะคะซื้อ concept book ค่ะ concept book หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเล่มสีดำๆใหญ่ๆนะคะก็ อันนี้แพงสุดประมาณ 2,600 เท่าบาทคอนอะแพงอะรู้เลยว่าแพงแล้วก็ซื้อไงจนตอนนี้มันไม่มีผลิตไม่มีขายแล้วรู้สึกดีมากที่ซื้อเนี่ย แล้วต่อมานะคะก็จะเป็นปฏิทิน Season Greeting ปี 2018 ที่ผ่านมานะคะคือแพทอะดึงซองสีน้ำตาลออกรู้สึกซองมันบอบบางมากเลยนะทุกคนแล้วเลยได้เป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะแต่มันมีคำเขียนอยู่นะทุกคนว่าเป็นปี 2018 โอเคต่อมาจะเป็นของเกือบท้ายๆก็คือเป็น Memory 2017 นะคะก็เป็นสิ่งที่ BTS ขายล่าสุดที่เกี่ยวกับ Memory เลยเนาะ แพทก็ซื้อมาอีกเหมือนกันนะคะ ก็ถามว่าแพงไหมมันก็เหยียบเกือบ 2,000 ไปอะประมาณ 1,700 1,800 นี่เนาะ และต่อมานะคะก็จะเป็น Summer Package ปี 2017 ค่ะปีนั้นเป็นปีแรกที่แพทติ่งบังทันนะคะและแพทก็ได้ซื้อของชิ้นใหญ่ๆอย่างเช่นชิ้นนี้นะคะ ได้ guidebook เป็นพี่จองกุกนะคะแล้วก็มีพัดลมแถมให้ด้วยนะคือโคตรดีเลย หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยทุกคน ต่อมาจะเป็น จาก exhibition นะคะ เหมือนเป็นนิทรรศการนะคะทุกคน คือ อันนี้นะคะ ของนิทรรศการ อ่านว่าอะไรวะ สระโอ โอโยนีวินโอนึนโอนึนอ่านว่าโอนึนกำลังผ่านตัวสะกดอยู่ค่ะทุกคน มันคือจากของโอนึนนะคะ ก็ซื้อมานะคะ หนักอีกเหมือนกัน แล้วก็แพงด้วยนะทุกคน ดาวบ้านดาวรถได้เลยนะ ต่อมาเป็นอย่างสุดท้ายเลยก็ได้ที่เกี่ยวกับ BTS นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยกับบังทันเนี่ยหมดไปเยอะแยะมากนะ แต่ไม่รู้สึกเสียดายทุกคน เป็นมีออฟปี 5 ค่ะ ก็คือเราติ่งเราก็เลยสมัครมีออฟนะคะ จะบอกว่าทุกคนอย่าขอร้องให้เราสอนวิธีการสมัครนะคะ เราไม่ฉมังพอ เพราะตอนเราสมัครเองเนี่ย เราใช้เวลานานมากเลย เพราะฉะนั้นอย่าขอร้องให้เราสอน เราไม่เก่งพอ เดี๋ยวรอเราสมัครปี นี้ผ่านอีกสักรอบนะ เดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวลองมาสอนนี่เป็นมีออฟปี 5 นะคะทุกคน ของมันนี้ต้องเก็บให้ดีนะทุกคน มันค่อนข้างจะยุ่งยากมากๆ ก็คลิป อัลบั้มแพทเนี่ยมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราไม่รู้ทุกคนจะถูกใจกันไหมนะคะ แต่จะบอกว่าสิ่งที่เอามาให้ดูทุกอย่างเนี่ย พ่อแม่เรารับรู้นะคะ และพ่อแม่เราก็ไม่เดือดร้อนนะคะ ใครเห็นคลิปนี้เนี่ยอย่าดราม่านะคะว่าเอาเงินไปเปย์ผู้ชายใช่ค่ะจะเอาเงินไปเปย์ผู้ชายมีปัญหาโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ พูดคุยเป็นกำลังใจกับแพทพูดคุยเม้ามอยกันด้วยนะคะ แล้วก็ใครดูคลิปเราอย่าลืมแท็กมาใน IG ไม่ต้องแท็กก็ได้ นั่นแหละทุกคนไปแล้ว love ทุกคน บ๊ายบาย 안녕.